เอาพี่น้องผม ให้คุณพ่อสอมาแก้แค้นเทิงยามแล้วก็เทิงเสียบเงี้ยไหมเนาะคุณพ่อเนาะ เท่าที่เห็นเย็นนี่บ่มีหลังใดถือพี่น้องผมกับหมายลี้ลับของเฮานี่เอง กับหมายลี้ลับของเฮานี่เองก็ให้ไงพี่น้องผม อ่ายี่นี่ได้เงี้ยหยังล่ะคุณพ่อสอ หึ เดี๋ยวยังเบิ่งคุณพ่อสอเอาเงี้ยหยังมาสลับกันดูคุณพ่อสอ คันเอาตับงัวแล้วก็เอาเนื้องัวสลับกันน่ะนะ
นี่ตับด้วยนี่
อันนี้ตับงัวแม่นบ่ ครับใส่ถึงดินแล้วคุณพ่อ ปลาไหลยักษ์ตัวทอแขนมันมีจริงบ่เดี๋ยว คุณพ่อสอ สิเฮ็ดให้เบิ่ง อืม ถึงถึงอยู่แล้วบ่ต้องห่วงนั่นละถึงแล้วถึงแล้ว อืม
ตั้งแต่ลังหนึ่ง
เออพูนเจียงยางขึ้นเทิงมันมุดไปบ่ได้มาใส่พี่ก่อน ค่อยๆครับใจเย็นๆเลยคุณพ่อ ตกน้ำมานี่ลูกลูกเต้าบ่รับดูแลเด้พี่น้องผม เอาหลังนี่เคยมีเลียดไหลมาแล้วนี่ละหลังหนึ่ง จัดไป คุณพ่อสอบ่เป็นหยังเด้เลียงของเลียงคือคุณพ่อสอสนองเราขอมาพิสูจน์เองรอดแม่นว่าที่แรกบ้ามีมือว่านี่บ้ามีใส่เงี้ยตับไก่เอามายามพร้อมกันพี่น้องได้ตัวบ่ได้ตัวแล้วก็เสียบต่อใส่ขวาเบิ่งเงี้ยดูยัน
นี่
ว่างหันตับไปแล้วมันว่าเอานี่เอางัวบาดนี่เอาซีนงัว นั่นล่ะครับ
กินก็เดียนมา
ห่วยอยากจุก็จูนตัวไปสิไปว่า
เด้อ
ซีนงัวพี่น้อง แล้วก็เนื้อเสือห้องไห้พร้อมเรียกว่าธรรมดา อ่า เสียบสองทบพุ่นแล้วแล้วบ่ธรรมดา บ่ปักมือเจ้าของตัว นี่ละหน้าตาคุณพ่อสนองพี่น้องหมายนี่เราอยากมาแห้งก็เลยพามาสันนิเดี๋ยวนี้ มันเป็นจังไดเราเบิ่งในคลิป กูขั้นเขียวว่าสั่นแล้วว่า <laughs> จัดให้ กูขั้นเขียวว่าสั่น เอาคุณพ่อสนองจัดไปโอ้ยบ่เลือกปันใดมันก็อยู่ดอก ครับผม ไปต่อทางพี่บาทนี่ มันถือบ่ถือคุณพ่อยามเลย อีพีหนึ่งก็คือตับไก่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งว่าสิถือจักหลังบ่ลีกสามหลัง แต่ว่าฉีกไก่เดียนบ่หลอนเด้คุณพ่อ ฉีกไก่เดียนบ่หลอน ไม้แนวนี้ต้องเจอคุณพ่อสอคุณพ่อสอว่าผ่านถือกับผ่านถือเถาะว่าซั่น
ก็คือได้ประมาณ
ค่อยถือตีบลงงามเดียนฮะ
ได้บ่ขึ้น
จักแล้ว
บ่มาหาไง
ได้อยู่ได้อยู่ได้สองตัว ได้หนูทองขาวน่ะสองตัว อันนี้เป็นตับแม่นบ่บาทนี่สลับกันเนาะพี่น้องเฮาสิสลับกันระหว่างตับงัว เอาเบิ่งกันชัดๆเพิ่นสิตัวว่าเอาอันนั้นอันนี้ ตับล้วนๆพี่น้อง ตับงัวพร้อมเด้บ่แม่นตับไก่เด้บาทนี่ มื้อวานมื้อนี้เฮามายามนี่คือเป็นเหยื่อตับไก่ แต่อันนี้เป็นเหยื่อตับงัว
กิน มักตับงัวจ้ะ
ว่า ปลาไหลบ่มักตับงัว
เด้อ
ตั้งใจเอาปลาไหลกับสัตว์ปลาลาครับมันสิมามุดกินในน้ำกับปล่อยมัน อืม จัดลงไปคุณพ่อ เอา สุดจัดประหลัดบอก
เนี่ยหมูมา
หมูยังไดงัว
เนี่ยหมูมาบัด
เสียห้องให้ความไม่ธรรมดาบ่เจ้า ว่าหันตับอันนี้เอาเนื้ออันบ่บานนี่
อันนี้ก็ตับมาสองอัน ปุ่นเดลังหนึ่ง
อ๋อลังหนึ่ง นี่พี่น้องตับงัวเด้นี่เห็นบ่ตับงัวกับซีนงัวเอาคุณพ่อจัดไปมันร้อนอยู่บ่เย็นนี่
มันร้อน
ตับไก่เด้สิใส่หมู่บ้าน
มันร้อน
อืม
เปลี่ยนไหม
โอ้สิเปลี่ยนเลยแม่นบ่ อืมระวังข่อยถือถีบตกน้ำมาทีนึงแล้วเพราะฉะนั้นเจ้าระวังนะสิ่งลี้ลับมีอยู่จริงนะ ร้อนอีกบ่เย็น อ้าร้อนพี่น้อง เฮ้ยเหลียเสียเถอะวะ อันนี้เป็นซีนบาทพี่น้อง เฮาสิใส่เนื้อเสือห้องไห้ของงัวแล้วก็ติดมันนั่นล่ะแล้วก็เป็นตับงัว คือลงทุน อี พี นี่ ให้เกียรติคุณปสลงทุนจัดพี่น้องผมลงทุนแนวนอนใส่ นี่ อืมไปลงไป เออ เออ มันเลิกเลยเขาก็ใส่หลุมตัว ปลาไหลตัวทอเชียงพี่น้องเลย ร้อนโยคุณว่าหลังนี่ อ่ะ ตับไก่ดิพี่น้องบัด บัดชีไก่เดียนบ่หลอนเด้คันคันคันบ่หลุดก็คือบ่หลอนเลยแต่ว่าตับไก่ หลอนคู่หลังวะ นี่ยังไม่กินวะ จวดพี่น้องผมอืม หลอนอยู่กับคุณพ่อหลังเนี่ย หลอน หลังนั่นก็สิหลอนได้บ้ามีว่านั่นอืม คิดว่าสิบ่ได้จักตัวดอกพี่น้องฟังทางพูนอีกเจ็ดแปดหลังก็บ่เป็นตาได้แต่ว่าต้องพาไปเบิ่งล่ะเพราะว่าเฮาเทิงยามถึงใส่ บะ เปลี่ยนเหยียไปเรื่อยๆบ่ได้ให้มันหูไปวะ อืม เอามาด้านนี้ บ่ถือกบ่ติงบ้ามีว่าหลอน หลังนั่นก็น่าจะหลอนนั่นเห็นบ่นั่นเอา บ้ามีสิไล่เสียบเด้อพี่น้องเด้อบาดนี่ คิดว่าบ่ถือกดอก นี่ก็นิ่งเห็นบ่หลังนี่พี่น้อง นิ่ง อืม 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 หลังนี้ ก็นิ่งบ่ต้องเข้ามาดอกคุณพ่อข่อยเสียบเองหลังนี้ก็นิ่ง อืมหมายป้าดงดิบ หมายป้าดงดิบของเฮาหลังนี้เลย อันนี้ก็ร้อนนิ่ง หลังซ้ายเอ้าบ้ามีขออนุญาตเสียบเงี้ยละกะอำลาพระจากพี่น้องไปตะเพียงซ้ำนี่เจอกัน มื้ออื่นมายามไหม มาครั้งแรก อี พี แรกเงี้ยตับไก่หลอนเบิดบ่ถือจักหลัง อี พี ที่สองเนื้อเสือห้องไห้งัวติดมันละกะตับงัวเบิ่งว่าสิได้ผลบ่มาลุ้นกันไม้นี่มันมันลี้ลับมันซ่อนเล่นมันต้องเจอบ้าวมีพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับบ้าวมีอีสานบ้านข่อยเองทางเอบีกับบุญมีซิตี้ ทางตอกตอกกะบ้าวมีหนึ่ง แอบแดงอ่ะอีสานบ้านข่อยเอง หลังจากที่เขาใส่เบ็ดกับพ่อชัยสนอง มายามบ้ามีไปอุบลหัวก็มา ฟ้าห้องฝนสีตก กับไม้เขย่าประสาทนี่ เดี๋ยวเขาไปไล่ยามเทียละหลังพี่น้องผม เดี๋ยวเขาไปไล่ยามเทียละหลังพี่น้องผมมาลุยกันหลังแรกเป็นดอมดอม ใส่แล้วต้องยามถือบ่ถืออีกเรื่องหนึ่งอย่าว่าบ้ามีเด้อครับเด้อเพราะว่าบ้ามีบ่ได้เฟก บ่ได้ตัวบ่ได้ต้มผู้ใด ก็คือถือบ่ถือเกาตามจริง ร้อนพี่น้องผม เหยื่อที่เฮาหูดี อ่าเนื้อเสือห้องไห้ เนื้อช่วงเอิกงัวแล้วก็เป็นอ่าตับงัว ลงทุนไปบ่หน่อยบาท หลังแรกบ่หมานบ่ถือเลย โอ้ my god จักสิเป็นอีหยังละนั่นหลังที่สองไปเบิ่งกันต่อ เอาหลังที่สองขันมันสิบ่ถือแก้หลังก็บ่ได้ว่ากัน อันนี้เป็นส่วนเสือห้องไห้บ่หลอนพี่น้อง หลังติดกันเป็นตับหลอน อันนี้เรามองว่ามีสงสัยว่าเป็นหยังตับนี่ต้องหลอนบ่ว่าสิเป็นตับไก่ตับหมูตับงัวหลอนเบิดแต่ว่าเนื้อติดมันเสือห้องไห้บ่หลอนบอกบ้ามีมาเด้อครับเด้อ โคตรสุดบาทหลังนี่พี่น้อง บ่ได้เสแสร้งแกล้งทำ จริงๆบ้ามีสงสัยมาหลายแล้วล่ะว่ามันคือเป็นจังซี่ บ้ามี เหลียเสียบ่พี่น้อง เบ็ดจมนั่นขั้นเบ็ดเรามีขอนทับ อันนี้คันบ้ามีเห็ด เดี๋ยวอธิบายกับพี่น้องก่อนมันสิบ่ใสขนาดนี้น้ำสิบ่ใสขนาดนี้จนเห็นขั้นเบ็ด แสดงว่าเปลี่ยนตั้งแต่มือขึ้น แสดงว่าเปลี่ยนตั้งแต่มือขึ้น พี่น้องว่าฝีมืออีหยังนี่คันแนวนี่ บ้ามีโคตรบ่ประทับใจเลยแนวนี่ แบบว่าเว้าซื้อบ้ามีรับบ่ได้นี่ใสขนาดนี้นี่นี่ขั้นเบ็ด ถือว่าพี่น้อง ลากมันออกมามีหอดบักหอยจูบ <laughs> ลากมันออกมา ลอนพี่น้อง แต่ว่าขวานใหม่มาจังไดบ่หูวะ นี่แหละที่บ้ามีสงสัยว่าไม้เนี่ยมันเป็นอีหยังที่แบบ เดี๋ยวย้ำไปเรื่อยๆคู่หลังนั่นละให้เห็นผลกันเลย หลังนี้ก็นิ่งส่งสิบ่ถือคิดว่า เห็นว่า หลังนั่นก็นิ่งส่งสิบ่ถือคิดว่า กับอีกฝั่งนั้นอีกสองหลัง ฝนสิมาแล้วฟ้าวยามพี่น้องผม ต่อไปสิใส่เหยื่ออีหยังพี่น้องแนะนำนี่นะครับเด้อต่อไปให้บ้ามีใส่เหยื่ออีหยัง ของใจนี่อยากได้ตัวท่อแขนนี่ไหม จุดประสงค์ของบ้ามีคือให้รุ่นนี้ขึ้นไปนี่ อยากได้รุ่นนี้ขึ้นไป พุ่นน่ะปลาซิวเต็มอยู่ เหยื่ออีหยังนี่ ยั่งเงี้ยยั่งอ่าอันนี้เป็นเสือห้องไห้ยั่ง แต่ว่าตับนี่คือหลอน โอ้ยโคตรสงสัยเลยวะ บ่แม่นสิคืออยู่บ่เพราะว่าพี่น้องเห็นไผ่น้ำบ่บ่แม่นสิคืออยู่บ่พี่น้องนี่ไผ่น้ำนี่ นี่เป็นไผ่น้ำห้องก็ขึ้นมานี่เป็นฟอร์ด เอามาลุ้นกัน อีหยังวะ มันเป็นอีหยังว่าหมายนี่มันคืองงชีวิตแท้มันเป็นจังไดโอ้คือบ่มีหยังเกิดขึ้นพี่น้องอย่าว่ากันเด้อบ่ถือกันได้หลังนี่ก็นิ่งแต่ว่าหลังนี่มีรุ่นมันเป็นจมๆ ร้อนก็คือว่านละบ่ได้มายามไว้พี่น้องมีรุ่นอยู่ดอกคือหลังนี่คิดว่าอุ้ยหลุดพี่น้องของเชี่ยไม่เราหลุดฝนใหญ่มากพี่น้องเสียงฝนใหญ่มากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขันหลังไหนถือบ้ามีจังสีท้ายด้วยครับเด้อหลังไหนบ่ถือบ้ามีบ่ท้ายต้องฟ้าวพี่น้องฝนมาแล้วฝนมาแล้วฝนใหญ่มาแล้วขอกู้ละกะจังว่ากันหลังไหนถือคือว่ามันขวางมันค่าเป็นตะเบิ้งเขาจังเบิ้งไปลุยขอกู้ไปเลยเอาหลังอยู่นี่ไปใส่บันเสียเบ็ดถอนโคตรสุดเลยวะเบ็ดหายอ่ะหลังหนึ่งนี่พี่น้องเสียไปเลยหลังนี่เสียไปเลยพี่น้องหลังนี่โอ้ยยังวะฝนมาแล้วพี่น้องบาดอยู่บ่ได้แล้วเบ็ดก็เสียเสียเลยอีหยังวะอ่ะหลังสุดท้ายพี่น้องบ้ามีขอโทษนะครับเด้อบ่หลอนเป็นเสือห้องไห้ที่เห็นให้พี่น้องผิดหวังมือแรงบ้ามีมาลุยแท้พี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับขอโทษหลายๆครับพี่น้องที่เห็นให้พี่น้องผิดหวังบ่ถือจักตัวนะครับเนาะเทิงเบ็ดเสียเทิงขวานไม่ทับมันก็แปลกใจอยู่ว่าฝนกระตกแห้งพี่น้องผมขออภัยหลายๆพี่น้องคลิปนี้แต่บ้ามีต้องลงให้เบิ่งอ่ะภาษีว่าบ้ามีเอาปลามาเสียเบ็ดจังสันจังสี่อีกมันบ่แม่นพี่น้องผมครับว้าวว้าว